เป็นอุปกรณ์สำหรับจักรยานนะครับ จะเรียกว่า Bike Tool ก็ได้นะส่วนราคาและก็ลิงก์เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อุปกรณ์ตัวนี้ผมยืมมารีวิวนะครับ ไม่ใช่ของผมเนาะ ลักษณะอุปกรณ์ก็จะเป็นตัวประแจขันนะครับแบบ socket แล้วก็ Phillips นะครับมีเป็น hex หรือว่าเป็น Allen ด้วยนะครับ ตั้งแต่ไซส์ 2 2.5 3 4 5 8 9 แล้วก็ 10 นะครับ ซึ่ง ลักษณะของเขาก็จะเป็น compact tool แบบนี้นะครับ ด้านนี้เขาจะมีตัว Allen key นะครับอยู่ก็คือใช้งานก็เพียงแต่ใช้นิ้วหรือว่ามือนะครับยกขึ้นมาแบบนี้นะเราก็จะเห็นว่าตัว Allen เขาก็จะมีความ ใหญ่เล็กต่างกันนะครับ ตามต้องการใช้งาน เราก็เพียงแต่ดัน สมมติผมจะใช้ตัวใหญ่ผมก็ดันตัวนี้ออกมานะครับ จะกางแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วขันอย่างนี้ก็ได้เพื่อเพิ่มแรงบิด หรือว่าจะดันออกให้ตรงอย่างนี้ก็ได้แหย่เข้าไปแล้วหมุนๆก็ได้นะ มันจะกางตีลังกากลับมาหลังก็ได้นะครับ เห็นไหม เล็กกลางใหญ่ไล่มาหมดนะเป็นขนาดที่นิยมใช้ในจักรยานอย่างนั้นเถอะครับ ส่วนกลับมาอีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีอุปกรณ์อื่นอีกอย่างเช่นอะไรบ้าง ถ้าเราลองงัดขึ้นมาดูนะครับ ด้านในเราจะเห็นว่ามี flat นะครับ หรือว่า socket band ตัวนี้เป็นขนาด 1.0 คูณ 5 มิลนะครับ ก็คือ เป็นความหนา 1.0 กว้าง 5 มิลนะ flat หัวแบน นี้เป็น Phillips นะครับ น่าจะเป็น P1 ไหม PH1 นะครับ ใช้ขันทั่วไป แล้วก็อันนี้เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ ออกแบบมาเพื่อใส่ บล็อกขันล้อและอื่นๆด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็น seat post นะครับ ไอตัวอานนั่งขันพวก handlebar อะไรพวกนี้ก็จะมีตัวบล็อกมาให้ด้วย ซึ่งเขาจะมีที่เก็บมาเลย ขนาด 10 มิล 15 มิล แล้วก็ 8 มิลนะครับ ตามนี้ ซึ่งใช้งานก็คือดึงตัวบล็อกออกมานะครับ จากนั้นก็ยกตัว tools ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นำท้ายของบล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้ใส่ลงไปเราก็ได้เครื่องมือสำหรับขันแล้วนะครับ ใช้เสร็จก็ดึงออก แล้วก็เก็บเข้าที่เดิมตามนี้เลย ฝั่งด้านนี้จะเป็นตัวถอด ตัว หกเหลี่ยมนะครับ ใช้เป็นไขควงได้ก็คือถอดตรงนี้ออกก่อนแล้วเอาไปวางแล้วก็ขัน มีที่บากนะครับ ด้านนี้ก็มีบากเอาไว้นะครับ หลายขนาดด้วยกันเลย แล้วเราก็มาดูกันตรงนี้ได้เลยว่า เขาจะมีเป็นตัวบล็อกขันด้วย อันนี้ใช้กับบล็อกกระแทกที่เป็นไฟฟ้านะครับ ไม่ได้นะครับ ใช้ขันมือเท่านั้นนะ ก็ต้องระมัดระวังในการใช้งาน ประมาณหนึ่ง ส่วนด้ามเองก็เป็นด้ามที่อ้วนๆจับถนัดดีนะครับ หน้าตาคล้ายๆของบางรุ่นบางยี่ห้อที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเลยนะครับอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งเกือบลืมไป นะครับ ก็สามารถจะพับกลางได้2ฝั่งเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าผู้ใช้งานจะใช้งานอะไรยังไงแบบไหนบ้างนะครับนี่นะ ใช้ขันได้นี่นะ1 2 3 4ก็ประมาณนี้แหละนะครับ นี่คืออุปกรณ์สำหรับจักรยานนะครับ จะเรียกว่า Bike Tool อุปกรณ์ service จักรยานแล้วกันนะครับ จากแบรนด์อะไรอะ Rockbros นะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะครับใน playlist Hand Tool แล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.